สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายเจ้าม้วนวิดีโอเทป Mini DV นะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับ Panasonic LP Mode นะครับ หรือว่า Long Play Mode 90 นาทีนะครับ ก็คือชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับ 90 minute นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นม้วนวิดีโอเทป Mini DV รุ่นอะไรครับในรุ่น DVM 60 Linear Plus นะครับ อันนี้เป็น partner ของ Official Worldwide Olympic Partner ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าปีไหนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีคำว่าโอลิมปิกนี่ครับตรงนี้ มีคำว่า Olympic Partner นะครับ ไม่รู้ว่าปีไหนนะครับ น่าจะเก่ามากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ตัวนี้ Made in Japan เลยนะครับ ตัวนี้ Panasonic ตัวนี้นี่เป็น Made in Japan เลยครับ เป็นม้วนวิดีโอเทป Mini DV ครับยังอยู่ในซีลนะครับ ยังไม่ได้แกะออกจากซีลเลยนะครับตัวนี้ยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ ยังอยู่ในซีลอยู่ครับ ท่านใดจะเอาไปใช้งานจริงก็ต้องลองเสี่ยงดวงดูนะครับ มียี่ห้อ Panasonic นะครับ มียี่ห้อ Panasonic กับ Fuji Film นะครับ ก็เป็น Mini DV เช่นกันนะครับของ Fuji มี Fuji อยู่ม้วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Panasonic อยู่ 3 ม้วนเลยนะครับ มี Fuji อยู่ม้วนหนึ่งนะครับ เป็นม้วนวิดีโอเทป Mini DV ครับนี่ Open Here เขาเขียนไว้ตรงนี้ก็คือเปิดตรงนี้นะครับ ยังคงอยู่ในซีลแล้วก็สวยงามอยู่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ